ปีโอ้ยโอ้ยนะครักแท้นเศษน้อยก็ได้เอากล้วยนียก่ก็แบ่งกันเป็นสองสีเอาแยากกันกินเดอ้ออืมพอดีรัวหนึ่งเลยสิบสองตัวเอากินข่าวแยกยหญ่กันโอ้นำอยู่ไกล สบายดีพี่น้องเอฟซีทุกทุกคนที่ที่ทตามรับชมยินดีตอนรับเขาสูซองบ่าวสองชาแนลมื้อนี้บ่าวสองพาทุกคนมาชมเบิงเป็ดน,น้อยเนาะที่เอามาเลี้ยงอยู่สวนบ่าวสองกอบบุพว่มมันสีนมีจากโตเนาะเดี๋ยวคอยไปชมน้ำกันแล้วก็บ่าวสองได้เก็บเอาสเสบียงอาหารหรือว่าเป็นกล้วยกล้วยซุกที่มันเนา่าเนาะเผื่อ เอาไปแบ่งปันให้เป็ดได้กินอาหารกันเนาะก็บูกว่าจักตัวหล่ะคอยไปส้มน้ากันเนาะไปตามทับส้มน้ากันเลยไปส้มกันพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปนี่เป็ดเป็ดหน่อยเป็ดหน่อยเอามาเลี้ยงอยู่สวนสวนยางพารานี่กำลังแล,ล่นวิ่ง สุดความดีใจของของเป็ดน,น้อยที่เกมรอรับสเสบงอาหารหรือว่าเพื่อนเสด็จกินอาหารแล้วเนาะก็เลยพากันตื่นเต้นและดีใจพอที่พอของบ่อสองเสแนแอลแปลงอ่าได้เฮ็ดทำการเฮ็ดอ่าเฮ็ดคอ,อกเนาะเฮ็ดคอ,อกเป็ดเฮ็ดคอกเป็ดแบบน,น้อย พอสามทีเขาอยู่ได้เนาะเพราะว่าเป็ดน้อยไม่แต่จุ่มเดียวหมู่เดียวเนาะพอที่แม่แม่ของเป็ดบ่มีเนาะแม่เป็ดน้อยแต่ว่าพอดีอ่าคนที่เขาหูจักอีพอแล้วก็เอาเป็ดน้อยมาฝากเอามาให้เลี้ยงเนาะแล้วก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้นน้อยอนุบาล พอดีแกเออพอดีเอาใส่ในกองกองเนาะกองแล้วก็แกตัวน,น้อยๆแล้วก็เอามาเลี้ยงจนใยเท่าหอดชุม,มือนี่เนาะแต่ว่าเจ้าขค้องกับบ่อเห็นมาเยี่ยมมายามเลยแต่ว่าอีพอคอง่บบสองเส้เนแล้ก็เป็นการเอาใจใส่ดูแลเป็ดน,น้อยเป็นอย่างดีเนาะคอยเอาใจใส่เกลือข่าวเกลือน้ำทุกมือทุกเว้นเนาะเอะ บะซองก็เลื่อนไปเนาะบะซองไหนก็เก็บเอาเข่าเนาะเอาเข่าแล้วก็กล้วยเน่ากล้วยที่มันชุกแล้วมันเน่าเนาะก็เลยเอามาให้เป็ดหน่อยกินเนาะผสมนํำกันเลยทุกคนนี่ข้าวข้าวที่บะซองได้ผสมกับห้่มอ่อนแล้วก็เข่าเข่าที่พอตําเนาะเดี๋ยวว่าบ่ได้ใส่หัวอาหารเนาะหัวอาหารเนี่มัน ค่อนข้างได้ใส่งบเรียกว่าซื่อกว่าแพงเนาะเป็นขล้ายเป็นโลกว่แพงแต่ว่าได้ใส่เข่าแล้วตําเข่าเข่าซานแล้วตํ้เข่าซานคือตําเข่าเบื้อในนี้เนาะเพื่อตําเข่าเบื้อแล้วก็มาผสมเก็บหมอ่อนแล้วก็กลวยซุกกลวยซุกที่มันซุกแล้วมันเละๆเนาะออกเละๆคือ บ่เป็นตะกินแล้วก็เพื่อมาให้เป็ดน้อยกินให้เขากินสาบเล่นกันๆเนาะทุกคนเนาะอ๋อันนี้ก็เก็บเอาไปให้เขากินเลยเนาะเขาก็จะลอกินข่าวจากบ่าวสองเส้นแนวเนาะโอ้กินข่าวเด้อเดี๋ยวอป้าบอนห่มรึเป่าป้าบอนมีแสงแดดเนาะโอ้ป้าอยู่แสงแดดมันจะได้เห็นชัดเจนดีเนาะเวลา การอัดคลิปเนาะเอาโอ้ยโอ้ย,อย,อยนะคักแทนเียดน่อยก็ได้เอากล้วยนี่ก็แบ่งกันเป็นสองเสียเอาแยกกันกินเ้ออืมประมาณนี้แหละเดี <c> ๋ย <ười> วบ่าสองสินับเิบังเนาะว่ามันสินมีจากตัวเนาะมาลุ้นกันเลยทุกคนว่าเป็ดน้อยของบ่าสองเ้นแนวนี่มัน ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตเนี่ยว่ามันสิมีจักตัวแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกะเบิงนอนอ่งเนาะมันมามันมสิมีจักตัวเนาะโอ้ยสิบสองตัวทุกคนสิบสองแมนว่าสิบสองตัวสองสี่โอ้ยสิบสองตัวแท้ๆพอดีสิบสองตัวพอดีลัวหนึ่งเลย <laughs> พอดีลัวหนึ่งเลยสิบสองตัว เอากินเข้าแยกย้ายกันโอ้นำอยู่ไกลตะกี้บ่าสองเอาเอานำมาเนาะหายนำใสแล้วก็ป้าไ้เขาหยาดกันกินคือตอนนี้นำมันคนข้างจะอยู่ไกลหน่อยหนึ่งเนาะอยู่ไกลเขา่าอยู่ไกลเสบียงอาหารก็เลยเขากินตัวหนึ่ง,งก็วิ่งไปกินนำพูนไปละตัวหนึง่งโอ้ยเมื่อกี้ เบาสองเสนเอเอาน้ำใสยเต็มเลยดินี่เกือบสีมดเลยเพราะว่าเขากินทางกินทางเล่นเนาะเป็ดเป็ดในมักซอบเล่นน้ำมกักเ,เล่นน้ำเนาะเล่นน้ำโอ้ยนะฮักทุกตัวแต่เซธาขอโทษเดอ้อเป็ดหน่อย ที่บ่อซองเส้นแนเอา,เอาขามาปะอยู่บนมีแสงแดดเนาะมันจะค่อนข้างมันจะห่อนนิดนึงสงสัยจะห่อนนิดนึงแต่ว่าบ่อซองเพื่อเป็นการอัดคลิปเนาะอยากให้มันแจงชัดเจนเนาะก็เลยมาปะอยู่บอลแดด <laughs> โอ้ยเป็นไตอีต้นเขาโอนไปกินน้ำแลว้วก็ไปอยู่โฮมไปอยู่โฮมแล้วกินน้ำแลว้วก็มาอีกน่พากันมาก มามากินข้าวต่อมากินกล้วยอ้ากล้วยคือบ่เห็นสักกินบ่ก,กินก็บ,บ่เป็นยังเดีกเอโอสัก,กินแล้วอันนี่ทุกคนโอ้นี่กินไปแล้วกล้วยกล้วยทุกคนทุกคนโอ้ยเป็นหน่อยได้กินแล้วกล้วยอ้เหยยบขามเซยกล้วย <laughs> บ่สองเสนเนี่ย <laughs> โอ้ยเวียงไปกินน้ำฝนละว้าเป,ป็นตาหนาหักทุกตัวเด้เป็นตาหนาะอ,อนอ่อนซอนแ้เด้เป็ดหน่อยของเบาสองแนเนลก็ตอนแรกๆเกอามาเลี้ยงนี่ก็เกือบเสียหอดสองสัยเกือบเสียหอดเดือนทุกคนกเกือบเกือบเสียหอดเดินน่าจะยังบ่หอดบ่ยังยังบ่ทันหอดเดืินเนาะ มอเนาะมอชิ่อดเดือนปนและกินทางเขากินทางกล้วยสงสัยกล้วยที่เสียบกว่ามันออกลดแบบวันๆกล้วยที่มันชุกเนนาเนาะที่คนกินบ่ด้ก็เลยเอาไห้เป็ดกินแทนเนาะเพราะว่าเอาไห้เป็ดกินน่าจะดีกว่าเนาะดีกว่าถิ่มถิ่มเสียเสียไปเนาะ คือเขาคือเขาแบาเนาะหมูหมูกินหัวงัวกินใบไก่กินไก่กินผลเนาะคือแบบนี้เนาะคือเป็ดไก่ก็จะกินหมากผลละไม่ส่วนงวก็จะกินหญ้าใบหญ้าเนาะสำหรับหมูก็จะกินหัวอาหารบ่ว่เสั็โอ้สงสัยเมื่อนี้อาจจะเคลื่อนฟ้าเคลื่นอนฝนให้หนึ่งนาะมีลมพัดผ่านมา ค่อนข้างเย็นสบายเป็นอย่างแหรงทุกคนเย็นสดชื่นสดชื่นขนาดเลยบูว่าฝนสิตกเลยบ่๊เมื่อสี้นมีฝนเรื่องของบู๊เนาะแต่ว่าจะมีการอ่าฝ่าฝนจะมาคัดคางองบ่อสองสนแนลกันอัดคลิปถ่ายคลิปเนาะอย่าเด้อบ่ต้องตกเถอดเด้อฝนเลยโอ้ ซอไซเป็๊นหน่อยจะกินข้าวอิ่มแล้วเนาะพุกนไปกินน้ำกันละเป็ดนเนี่ยมักซอบเล่น,น้ำเนาะอ่ะก็สำหรับเอาข้ามาสเสบียงอาหารมาให้เป็ดกินเป็ดน,นหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเบิงส้มเบิงเป็ดนหน่อยก็จะประมาณนี้ก่อนเนะาะบอรสองแสดก็่จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเดอ้อ คนใดมากกฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวสองเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บอรวสองเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันไปตลอดเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน่าเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่า์สองสแซนนลขอลาทุกคนไปก่อนเด้อขอกก่าคำว่าสบายดีบ๊ายบาย